สวัสดีครับผมต่อเนื่องกันเลยดีกว่า ตัวต่อไปเป็นไฮไลท์ของเขตลำปางเลยกะหล่ำดอกอ่ามาดูกะหล่ำดอกเมื่อกี้ที่เรา อ่าให้ท่านผู้ชมดูไปชุดแรกนั่นจะเป็นพันธุ์หน้าหนาวพันธุ์หน้าหนาวมาทดสอบหน้าร้อน แต่คราวนี้เรามาทดสอบพันธุ์ที่บริษัทแนะนำว่าเหมาะสำหรับการปลูกหน้าร้อนหน้าฝนโดยเฉพาะ อ่ามันต่างกันตรงไหนครับเอาหลักง่ายๆคือถ้าเป็นพันธุ์หน้าหนาวเนี่ยพวกนี้มันจะเป็นพันธุ์น้ำหนักค่อนข้างจะสูงอายุประมาณสองเดือนนะครับแต่พันธุ์หน้า ร้อนเนี่ย บริษัทเขาจะ คัดเลือกสายพันธุ์ที่อายุสั้นลงก็คือประมาณสี่สิบห้าวันเดือนครึ่งนับจากวันปลูกนะพอเราปลูกปุ๊บประมาณเดือนเดือนครึ่งเนี่ยคุณสามารถตัดทานตัดจำหน่ายได้ละแต่พันธุ์พวกนี้มันจะอายุสั้น ทนโรคทนฝนนะครับทนร้อน แต่น้ำหนักเขาอาจจะน้อยหน่อยอย่างตัวเป็นพันธุ์หน้าหนาวเนี่ยเขาจะหนักประมาณกิโลกิโลต้นๆแต่พวกนี้มันจะประมาณ ครึ่งกิโลถึงหนึ่งกิโลแล้วแต่การดูแลนะครับแต่มันปลูกหน้าร้อนได้อ่านะครับมันจะได้เรื่องของราคาและการเก็บเกี่ยวเขาจะไวอ่าดูตัวแรกเลยครับตัวนี้ ชื่อพันธุ์ซันเดย์สี่ห้าอ่าชื่อเขาบอกแล้วซันเดย์สี่ห้าก็แค่สี่สิบห้าวันตัวนี้ต้องบอกก่อนตัวนี้ผมปลูก ลงปลูกวันที่เก้ากุมภาถ้าเก้ากุมภาตอนนี้ เราเก็บข้อมูลเบื้องต้นวันที่ ยี่สิบมีนานะครับก็อายุประมาณ สามสิบแปดวัน สามสิบแปดวันถ้าเอาตาม ข้อมูลข้อมูลบริษัทแนะนำคือสี่สิบห้าก็อีกอาทิตย์หนึ่งนะครับแต่ดูเบื้องต้นแล้วเนี่ย ดูจากภาพนะครับตอนนี้อ่ามาดู ตอนนี้ก็ขนาดดอก พอๆกับไอตัวหน้าหนาวเลยนะครับทั้งหน้าหนาวเนี่ยอายุเขาแก่กว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งของเรานี่ปลูกทีหลังเขานะครับแต่ ดูจากหน้าดอกแล้วเท่ากันประมาณสิบเอ็ด สิบสองเซนนะก็พูดง่ายว่าตอนนี้สามสิบแปดวันจะตัดขายวันนี้ก็ตัดได้ละนะครับ พันซันเดย์สี่ห้าตอนนี้ดูจากภาพรวมนะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนมันอาจจะมีมาลงแมลงบ้างเพราะว่าเราปลูกทดสอบเราไม่ได้เป็นเกษตรกรมืออาชีพแต่พยายามดูแลให้เพื่อให้ได้เก็บข้อมูลเต็มที่แต่ต้องบอกว่าถ้าเป็นพี่น้องเกษตรกรที่มืออาชีพที่ปลูกดูแล้วอาจจะต้อง ร้องอี้เลยนะเพราะว่าท่านเกษตรกรจะเก่งกว่าผมอยู่ละเพราะผมนี่จะ ไม่ถนัดในเรื่องของการปลูกแต่ถนัดในเรื่องเพาะการเพาะกล้ามากกว่านะฮะแต่การปลูกครั้งนี้เราการทดสอบเบื้องต้นว่าถ้าเราปลูกหน้าร้อนสายพันธุ์ไหนที่มันจะเหมาะกับเกษตรกรและสามารถเหมาะกับ จังหวัดลำปางนะครับโอเคมาดูครับเดี๋ยวข้ามมาดูให้กระต้องคำดูก่อนครับนี่นี่คือซันเดย์สี่ห้านะครับ ไม่เกินอาทิตย์นี้ตัดได้แล้วครับบางหัวนี่เริ่มตัดได้ละโอ้โหบางหัวนี่ต้นใหญ่ๆนะครับมาดูอันนี้ซันเดย์สี่ห้า ได้กินแน่นอนครับ พันธุ์ซันเดย์สี่ห้าปลูกหน้าร้อนนะครับตามสายพันธุ์เลยอ่ะมันเจอคู่แข่งเขาหน่อยนะครับตัวนี้ชื่อพันธุ์เลนนี่อ่าเลนนี่ก็คือจริงๆแล้วบริษัทเขาแนะนำว่าพันธุ์นี้ทนฝนนะครับกระหล่ำดอกปลูกยากคือหน้าร้อนกับหน้าฝนนะครับหน้าฝนแต่ตัวนี้ผมก็มาทดสอบตั้งแต่หน้าร้อนเลยด้วย พอหน้าร้อนเจออากาศร้อนแล้วเป็นไงนะครับมาดูหน้าดอกครับตอนนี้ ตอนนี้ดูจากหน้าดอกอายุกับเท่ากับไอ้ซันเดย์สี่ห้านะซันเดย์สี่ห้าตัดได้ละสามสิบแปดวันแต่ตอนนี้ก็มาละอันนี้ก็คือประมาณเจ็ดวันนั่นแหละเจ็ดวันสิบวันเนี่ยได้ตัดแน่นอนก็คือ อายุเก็บเกี่ยวน่าจะไม่เกินสี่สิบห้าวัน สี่สิบห้าวันเนี่ยน่าจะเริ่มเนี่ยบางดอกนี่ อ่าตากล้องมาดูครับตอนนี้ก็ ประมาณเกือบ สิบเซนละอ่าเนี่ยอันนี้ก็คือตัวเลนนี่นะครับ ก็คือตัวเนี้ย มาเทียบกับซันเดย์สี่ห้า ช้ากว่าอ่าช้ากว่าอยู่ประมาณขนาดหน้าดอกเนี่ยน่าจะประมาณห้าวันนะครับปลูกพร้อมกันแต่ซันเดย์สี่ห้า เร็วกว่าเพราะซันเดย์สี่ห้านี่สี่สิบวันได้ตัดละแต่เนี้ยน่าจะต้องสี่สิบห้านะครับ แต่ดูเบื้องต้นนี่ด้วยความแข็งแรง อันนี้ดูในเรื่องของความแข็งแรงนะ เลนนี่น่าสนใจเป็นพันธุ์หนึ่งที่น่าสนใจดูดูความสม่ำเสมอของต้นดูทรงต้นเนี่ยเขาค่อนข้างจะสม่ำเสมอแข็งแรงนะครับแต่ถ้าพูดถึงการออกดอกไว ได้เงินเร็ว ตัวซันเดย์สี่ห้าก็น่าสนใจนะครับอันนี้เป็นการให้ข้อมูลเบื้องต้นนะครับเราไม่ได้ฟันธงว่าพันธุ์นี้ดีหรือพันธุ์ไหนดีอยู่ที่พี่น้องเกษตรกร ชอบพันธุ์ไหนถนัดแบบไหนชอบที่เรายังไม่ใช่มืออาชีพขอแบบแข็งแรงแข็งแรงหน่อยก็เลนนี่ก็เป็นทางเลือกหนึ่งเฮ้ยเราบอก เราจะปลูกหลายรอบต้องการจำนวนผลผลิตให้ไวขึ้นก็ซันเดย์สี่ห้านะครับแต่นี้ทางฟาร์มต้นข้าวต้นน้ำต้นข้าวต้นน้ำฟาร์มเรามีการปลูก สายพันธุ์พวกนี้จำหน่ายอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีการทดสอบทุกขอบ ตามแผนที่เราวางแผนคือเราจะทดสอบทั้งสามฤดูในเขตอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนะครับก็คือ ฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูฝนแต่บางทีเราจะมีปลูกแทรกระหว่างฤดูด้วยซ้ำนะครับถ้าเรามีที่พร้อมเราปลูกเรื่อยๆแต่ต้องบอกไว้ก่อนแล้วเราไม่ได้มืออาชีพที่ปลูกแบบหัวใหญ่ๆนะเราปลูกเพื่อให้รู้ว่าสายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์มีจุดเด่นยังไงนะครับแล้วมีข้อมูลเชิงพื้นที่ว่าในพื้นที่จริงๆเนี่ยถ้าในเขตราบเนี่ย ค่อนข้างร้อนเนี่ยเขาสามารถให้ผลผลิตได้หรือเปล่านะครับอันนี้เป็นตัวกระหล่ำดอกอ่าเดี๋ยวขอ ดูตัวต่อไปนะครับ